พี่น้อง
ถ่ายชัดๆ นิ่งๆ
ปลาหมอคางดำมันเริ่มใหญ่แล้วจ้า มันเริ่มใหญ่แล้ว โอ้ เอาไปเฮ็ดปลาแดกคือสิแซ่บเนาะพี่น้อง มันจะคือปลาเข็งบ้านเฮาบ่นอ เอาไปเฮ็ดปลาแดก แซ่บดีเนาะ เอาบ่พี่น้อง ข่อยสิเอาไปฝาก เดี๋ยวข่อยสิไปซื้อแนวมาตักก่อน ข่อยยังบ่ทันได้มีแนวไปมาตัก ที่นี่คลองบางมดค่ะ เขตจอมทองเด้อค่ะเด้อ หลายแล้วก็ใหญ่ไวพร้อมจ้ะพี่น้อง หลายอีหลี ตัวใหญ่พร้อม โอ้ย เพิ่นใหญ่คักพุ้นนะ ทั้งตัวน้อยตัวใหญ่ เอาแหมาหว่านลงนี่ โอ้ย เอาแหถี่ๆ เนาะ มาหว่านเนาะ เดี๋ยวไปหัดหว่านแหก่อน หว่านลงบาดเดียวนี่ก็พอกินแล้วแม่นบ่พี่น้อง หลายคัก